เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย แรงดูดโคตรโหด ดูดฝุ่นได้ยันซอก น้ำหนักเบาใช้งานง่าย สะอาดทั่วบ้านแบบมือโปร สวัสดีครับ วันนี้ช่องบอลพาช้อปก็รับบทเป็นแม่บ้านจำเป็นนะครับ วันนี้เอาเครื่องมือดูดฝุ่นไร้สายของเรามาทดสอบให้ดู ใช้งานโคตรง่าย สะดวกมาก เสียงดี น้ำหนักเบา แกะทำความสะอาดง่ายมาก ดูดูดูนะครับ นี่อ่าแกะออกมาดึงไส้กรองออกมาอ่าแล้วเราก็เทได้เลย คือผมว่าง่ายที่สุดแล้ว ไม่มีสายพลุงพลัง สามารถเอาไปดูดในรถยนต์ในห้องนอน หรือขนสัตว์ก็ได้ ผมมองว่าสายพ่อบ้านแม่บ้านควรมีติดบ้านไว้นะครับ ถอดประกอบง่ายทุกชิ้นเลย มีตัวต่อแบบสั้นแบบยาว ปรับใช้ได้หลากหลายงาน ลองดูรีวิวกันนะครับ มีตัวล็อกแบบแนวตั้งให้ด้วย ครบเซ็ตจะเป็นแบบนี้ ผมขอแนะนำเลยใช้งานดีใช้งานทนมากๆ ท่านใดสนใจกดซื้อหน้าตะกร้าได้นะครับ